สวัสดีครับ คลิปนี้ช่อง R nine Channel นะครับ จะมานำเสนอวิธีการเปลี่ยนถ่าน กุญแจรีโมทของ ฟอร์ด เฟียสต้า นะครับผม ก็ อุปกรณ์ผมจะมีแปรงไว้ขัดทำความสะอาด จะใช้ไขควงอะไรเล็กๆนะครับ ตัวนี้เป็นไขควงวัดไฟ ถ่านใช้เบอร์ สองศูนย์สามสอง นะครับ เท่าที่หาข้อมูลนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ตัวนี้นะครับเราจะกด กุญแจออกมา จะมี ร่อง เนี่ยครับร่องรูเล็กๆอยู่ตรงนี้ เราสามารถใช้ไขควงแหย่เข้าไปนะครับ แล้วก็งัดได้เลยแต่ ของผม ไม่อยากให้เป็นรอย ผมจะใช้วิธีการ ออกแรงนิดนึงก็คือจับ จับอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็จะขยับ ออกมา เนี่ยนะครับ ก็คือ แยก ออกมาเป็นสองชิ้น ฝั่งนี้ จะมี เหมือนบากเล็กๆเนี่ยครับ พอดีกับไขควงเลย เราจะเสียบตัวนี้เข้าไป เราก็จะบิดนิดนึง เพื่อให้สองชิ้นแยกออกจากกัน ประคองไว้นะครับเนี่ยครับ ปึ๊บ แล้วก็บิด มันก็จะแยกออกจากกันเลยเห็นไหมครับ โอเค แล้วก็ปึ๊บ กดออกมาเนี่ยครับ อ่า อันนี้ฐานหลุดออกมา นี่ครับ เห็นไหมเอ่ย รหัสฐาน อ่า อันนี้ของใหม่ ก็ เหมือนเดิมครับ ร้านสะดวกซื้อมีครับ วางเข้าไปที่ตำแหน่งเดิม เดี๋ยวใช้แปรงปัดนิดนึง ไหนๆก็แกะมาแล้ว จากนั้นนะครับ ประกบ กลับเข้าเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากเลย อ่า ตัวนี้มันจะมี ร่องกุญแจก็ใส่กลับเข้าไปให้เหมือนเดิม แค่นั้นเอง ประกบครับ แล้วก็กด อ่า ไล่ดูแนบสนิทก็ ถือว่าเรียบร้อยครับ ตัวนี้ ก็ จับประกบกลับเข้าที่เดิม แล้วก็กดเนี่ยครับ หัวท้าย เรียบร้อยครับ ปึ๊บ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 เรียบร้อยนะครับ เป็นวิธี ไม่ยุ่งยาก ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกด ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมจากช่อง R NINE Channel ครับ คลิปนี้ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ